เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
For the next recipe, I'm not use coconut milk and use a konyaku replace of the rice noodle. Konyaku and chicken in yellow curry. คุณผู้ชมตำรับต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้เส้นบุกในการทำก๋วยเตี๋ยวแกงนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ใส่กะทิด้วย เริ่มต้นเหมือนกันเลยคุณผู้ชมใส่น้ำมันนิดหนึ่งลงไป I use just a little oil Emerald brand Nutriment แล้วก็ผัดกับน้ำพริกแกงกะหรี่เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมนะน้ำพริกแกงก็หนึ่งซองเหมือนกัน แล้วก็ในระหว่างผัดนะคุณผู้ชมเราจะใส่กะทิทีละนิดเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า I use plain water add into the yellow curry little by little the same process little by little น้ำพริกแกงก็จะหอมหอมเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาละพอเริ่มหอมมากๆก็ใช้เนื้ออกไก่ไม่มีหนังเลย chicken breast skinless ใส่ลงไป water until cover the chicken like this bean curd เต้าหู้ก็ใส่ลงไปเลยนะคุณผู้ชมนะ น้ำมะขามเปียก coconut sugar น้ำตาลปี๊บก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็อย่าลืมล่ะ ซอสปรุงรส please don't forget seasoning sauce Healthy Boy brand ใส่ลงไป ปิดฝา no need to do anything just boil and wait สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการรับประทานไขมันจากกะทิ คุณผู้ชม วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ใช้อย่างนี้แทนนะคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็ใช้หกช้อนนะคุณผู้ชม ห้า ใช้หกช้อน ต่อแกงหม้อหนึ่ง ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคุณผู้ชม ขึ้นไปตั้งเตาแล้วก็ผ่านกระบวนความร้อน เราจะใช้ละลายกับน้ำธรรมดา คนผสมไม่เข้ากันนะคุณผู้ชม ประเดี๋ยวพอแกงไก่ของเราเสร็จเรียบร้อย เราก็จะยกขึ้นพักไว้จนกระทั่งอุ่นๆ เอาล่ะคุณผู้ชม แกงกะหรี่ไก่น้ำเปล่าของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟซะ Now chicken in yellow curry with plain water is ready cooked and then we move and wait for a few minutes until its temperature is low down okay เมื่ออุณหภูมิของแกงลดลงแล้วจนกระทั่งถึงขั้นอุ่นๆ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไป เห็นไหมคุณผู้ชม Oh, it's become like milk or coconut milk immediately ทีนี้เราก็พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะคุณผู้ชม And this one is also not rice noodle, it's konyaku, carbohydrate free.
อ่ะสวยๆ เหลืองๆ นิดนึง น่ารับประทานมาก Peanut and ground โอเค ใส่ถั่วนิดนึง Deep fried shallot หอมแดงเจียว ใส่ไว้ข้างๆ and spring onion ต้นหอม ใส่หน่อยเพราะให้มันมีสีสัน อุ้ยตายน่ารับประทานมากเลย Really good for your health.
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชู
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม